สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับคลิปนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พามาพาน้องมาเบิ่งงัวงามบ่แม่นคนงามเด้พี่น้องมาเบิ่งงัวงามก่อนเพราะว่าคนมันงามอยู่แล้ว <laughs> คอกของผู้ใดนอ
คอกของแม่แรมค่ะ
แม่แลม
ค่ะ
เจ้าของซื้อหยังบัดนี่
ซื้อ
ผู้เว้านะ
ค่ะซื้อแรมค่ะ
แลม
จ้ะ
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินว่าแลมโอ้ซื้อแลมจันแลมนี่บ่
จันแรมค่ะ ค่ะ
อ๋อซื้อแลมนะครับ
จ้ะ
ของเงินแม่แลมโอ้ยเอิ้นแม่แลมแบบกระดากปากบ่าวจูน <laughs> เพิ่นยังเป็นสาวอยู่พี่น้อง
เอิ้นไหมเนาะค่ะ
<laughs> เฮ้
เอิ้นไหม
เอิ้นไม่
เออ
ขอของเงินนั่นสาวแลม
จ้า
<laughs> ของพี่แลมเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้สิเปิดทั้งหมด3สาวเนาะ
แมนค่ะ
3 สาวนะครับเดี๋ยวสิบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องเบิ่งโอ้ยยืนจึงพึ่งเลยพี่น้องสาวนี่ได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ได้ลูกตัวหนึ่งค่ะ
ลูกตัวหนึ่งตัวสองในท้อง
แมนค่ะ
ครับตัวที่ผสมไว้นี่แม่นบ่
แมนค่ะ
SK520 ไอ้มดแดงนะครับผสมเมื่อ1พฤษภา63เดือนกว่าแล้วตัวนี้แม่นบ่ผ่านมันบ่ในรอบแรก
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ
ผ่านไปแล้วเนาะ
จ้ะ
รอบ2ผ่านหรือยัง
มันผ่านแล้วเด้ค่ะรอบสอง
2แล้วพฤษภามิถุนากรกฎาโอ้ยมันพฤษภาโอ้ยบ่าวจูนงง
แม่น สามรอบ
เดี๋ยวบ่าวจูนขอซ้อมมีแห้งกับพี่น้องเบิ่งตั้งง่วงงามๆแต่เสาร์มานี่พฤษภามิถุนากรกฎา3เดือนแล้ว
ค่ะ
3เดือนนี่พี่น้องโอ้ยมิถุนากรกฎา3เดือน3เดือนเกือบเต็มแล้วพี่น้อง โอ้บ่ต้องว่าจักรอบหรอกเนาะ ท้องแน่นอน
ค่ะ
ท้องแน่นอนเนาะเพราะเพิ่นยิ้มบางหันโอ้ยบ่าวจูนเบิ่งตั้งแต่เช้ามานี่เบิ่งตั้งง่วงงามๆครับแม่นี่สีออกแดงแดงส่ำๆเนาะครับเนาะ หลังออกสีดำพี่น้อง เครื่องดำนะครับพ่วงหางยาวงามหอดพื้นเลยครับ โอ้ยยืนขาสิดกันโอ้ยว่าแม่นนางงาม เบิ่งถ่ายเพิ่นนิดนึงนะครับเต้านมจักเต้านี่สีเต้างาม สีเต้างามนะครับโอ้ยงามแห้ง เปิดไปเท่าไดครับแม่เนี่ย
เปิดไว้65ค่ะ
65,000 บาท
จ้ะ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ค่ะราคาห้องค่ะ
ราคาห้อง
ต่อได้ค่ะ
65,000 บาทโอ้ย เอาเบิ่งเด้อพี่น้องงัวกับคนผู้ใดงามกว่ากัน <laughs> 65,000 บาทนี่คือแม่แรกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอา เพื่อบ่เป็นการห่อนแดดไปมากกว่านี้ไปเบิ่งแม่ที่2 เลยครับ
ค่ะนี่ค่ะแม่ที่สองค่ะ
แม่ที่2แม่นี่ท้ายสูงประมาณเท่าใดครับนี่
ไม่บ่มันสิแต่หนูก็สิ 150นะคะ
พี่แหลมสูงเท่าใด ฮะ
ได้149ค่ะ
พี่แหลมสูง 149แม่นี่ก็สิประมาณ145เนาะ
จ้ะ
ประมาณนี้พี่น้อง45บวกลบครับแข้งขาดำ เพิ่นได้ลูกจักโตล่ะ
ได้ตัวหนึ่งค่ะ
2ในท้องบ่
แมนค่ะ
2ในท้องพี่น้องเบิ่งพ่วงหางที่บ่าวจูนมักนำเลยครับเป็นผู้เลยพ่วงหางเพิ่นแหม ผู้ใหญ่งามนะครับแข้งขาดีครับ โอ้ย่างมามีแต่ขี้งัวแถวนี้ แม่นี่แม่สองในท้องเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขอเบิ่งใบผสมเพิ่นนะครับ
จ้ะ
ผสมใบนี่ไอบาโวพริกแดงนะครับ
ค่ะ
SK581 พริกแดงนะครับ
ค่ะ
ผสมไว้เมื่อ25 กรกฎาคม
มือนี่ล่ะค่ะ
เพิ่งผสมเมื่อเช้า
ค่ะ
โอ้ยสดๆร้อนๆรุ่นกันเอาเองพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> แข้งขาดำนะครับโอ้เพิ่น หน้าเพิ่นก็เป็นแนวนี่ <laughs> คือ
<laughs> เพิ่นหน้าสวยตัวค่ะ
เงื้อแงนใส่กล่องยังสีหน้าเพิ่นงามนะครับพี่น้อง <laughs> คลิปหูดำออกโบดแข้งขาดำครับโอ้แดดมากพอดีพี่น้องบ้านนี่เอ้ยแดงจึงคืงครับเปิดไปเท่าไดครับแม่เนี่ย
เปิดไว้55,000ค่ะ
55,000 บาท
จ้ะ
ขาบทกบถอนนะครับเนาะ
บ่ค่ะ
บทกบถอนนะครับให้เบิ่งอีกนิดนึงพี่น้องแดดกำลังมาพอดีเมื่อกี้แดดบ่มีสาวนี่บ่ได้เบิ่งสีเพิ่นเอาผ้าพีผ้าน้องมาเบิ่งสีเอาย่างมาพอดีลูก ย่างมาใส่กล่องโอ้ยหน้างามนะครับเบิ่งหลังเพิ่นตีพี่น้องหลังเปเลดเฟดเลยครับออกสีดำๆเนาะงามนะครับแม่นี่เท่าได้เกาะ ราคา
65,000ค่ะ
65,000 บาทราคาห้อง
จ้ะราคาห้องค่ะ
แม่นี่
5,000ค่ะ
55,000 บาทแม่ที่สองนะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ
แม่ที่สามแม่นี่บาทเนี่ย
ค่ะ
แม่นี่นะครับ ท้ายสูงประมาณ140บ่
อาจจะได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ค่ะ
140เพราะว่าคนยืนข้างๆ148บ่
ค่ะ148 49ล่ะค่ะ
149เอา 150ละคนนะ <laughs> อย่าสิเอาตัวเลขมงคลหลาย149ภาษีว่า
จ้ะ <laughs> ค่ะ
100ประมาณ145บวกลบนะครับเนาะ
จ้ะ
แข้งขาดำหน้าขาหน้าดำพี่น้องคลิปหูดำนะครับ เพิ่นได้ลูกแล้วจักโตละบ่
ได้ตัวหนึ่งค่ะ
ได้ลูกตัวหนึ่งตอนนี้ท้องว่างหรือผสมแล้ว
บ่ค่ะผสมแล้วค่ะได้
ผสมแล้วผสมไผไว้
ผสมบานๆค่ะ
บามันบ้าน
ค่ะ
บามันบ้านเฮานะครับบามันบ้านก็ให้ลูกงามพี่น้องบ่ต้องห่วงครับ
ได้ 4-5 เดือนนี่ค่ะค่ะ
ประมาณ4 เดือนกว่าๆ5 เดือนนะครับคลิปหูดำออกโบดแข้งขาดำเล็บงามเนาะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
บามันบ้านก็จริงๆก็งามอ่ะพี่น้องเทิงใหญ่เทิงงามนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงโซเชียลบ่มีชื่อมีเสียงคือทางอื่นซื่อๆ
แม่นค่ะ
ก็บ่เป็นหยังครับราคาเท่าใดครับแม่นี่
60,000ค่ะ
60,000 บาท
จ้ะ
ราคาห้อง
ค่ะ
ต่อรองได้
ได้ค่ะ
ข้อนี้ต่อได้หลายบ่ครับ
อ๋อเดี๋ยว
จริงๆแถวแถวหนองมายอดนี่เพิ่นตั้งสูงแต่ว่าขายถูกเด้
ค่ะต่อได้ค่ะ
ต่อได้หลายคือเพิ่นบ่
แม่นค่ะ <laughs>
<laughs> ถ้าเหมานี่แฮงราคาถูก
แม่นค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ
จ้ะ
พ่วงหางใหญ่พี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่งพ่วงหางเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งนิดนึงนะครับเนาะ
ค่ะ
งัวแม่นี่เบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับโค่นหางเปใหญ่เลยครับอู้เปเลดเฟเลยพี่น้องเครื่องดำนะครับ นมมีติงนิดนึงเนาะนิดๆครับ
ค่ะ
บ่ถือว่าเป็นตำหนิครับติงแนวนี่
จ้ะ
แต่ว่าพ่วงหางงามพี่น้องบางทีเป็นผูเลย เกือบฮอดพื้นอีกนิดเดียวครับอีกสองข้อมือฮอดพื้นพี่น้อง โอ้อีหยังมันยกบ่หมดบ่นั่น
ค่ะ
ฮะ
<laughs>
ฮะ เพิ่นว่า3 โต 180,000โอ้ยสุดยอด <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> ตัวนี้เท่าไดเกาะ
60ค่ะ
ตัวนี้ 60ตัวนั้น
จ้ะ ตัวนี้55ค่ะ
55ตัวนั้นเท่าไหร่
65ค่ะ จ้ะ
65มันเหมาจังได้180,000
<laughs>
สร้างหมอนะท่านผู้ซอยก็ได้ <laughs> หมอต้องถือก้อนนี้
แม่นค่ะ
<laughs> ถือก้อนนี้เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นบาแล้วนะครับ
จ้ะ
บานนี้ถ้าพี่น้องสิเหมางัวสามสาวนี่ให้โทรมาหาเบอร์ใดถ้าโทรมาเหมา
084ค่ะ
ครับ
826 4595ค่ะ
ครับ เบอร์เจ้าของ หรือเบอร์ผู้ใด
เบอร์เจ้าของนี่ล่ะค่ะ
เบอร์เจ้าของอีกรอบนึงนะ
จ้ะ084 826 4595ค่ะ
ครับ เบอร์เก่าพี่น้อง
กับอีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ครับเอ้า
084
ครับ
825
ครับ
3069ค่ะ
ครับให้2เบอร์ไว้เพื่อโทรมาชนกับสายอื่นยังสิมีคนรับสายนะครับพี่น้องให้2เบอร์ไว้โอ้ยสุดยอดเลยครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่แลมเนาะ
จ้ะ
เป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวสามสาวในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฟ้าวปิดซ้ำนี่แหละพี่น้องหิวข้าวแล้วตอนนี้สิเที่ยงแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆครับพี่แรงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ